ครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีช่วงเย็นครับช่วง6 โมงกว่าครับ พอดีมาหากับข้าวครับมาดูกับข้าวพอดีมาธุระ ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซี ครับผมก็เลยมาดูกับข้าวเลย ครับ พาเพื่อนๆชมกับข้าวไปด้วยกัน ครับผมช่วงเย็นนี้ก็คนเยอะ เลิกงานกันมา บางทีก็อาจจะมาไม่ถึง ครับผม คนเยอะรถเยอะร้านกับข้าวก็เยอะขายดีมีหลายอย่าง ครับ ถ้าเย็นๆหน่อย ตรงนี้จะแน่นเลยครับ พอมาสั่งส้มตำสั่งยำอะไรกัน ขายดีมาก ครับผม เพื่อนได้รับชมกันครับ มาบ่อยครับถ่ายบ่อยถ้าเพื่อนๆได้ชมก็อาจจะจำได้ ครับ พอกับข้าวน่ากิน น่าถ่าย ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์ เป็นป้ายรถเมล์ครับ ครับผม ก็จะมีเซเว่น ครับกับข้าวก็มีมากมายหลายอย่าง คนก็มารอรถเมล์ ครับ ฝั่งนี้ก็คนเยอะพักอาศัยเยอะกับข้าวเขาก็มีอีสานอาหารไทย แกงถกแกงถุง ครับน้ำปกน้ำปั่น ครับมีครบทุกอย่างผักผลไม้ ครับผม ไปเพื่อนได้รับชมกันครับ ครับผมคุณชมนะครับกับข้าวช่วงเย็นก็ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ครับคนเราก็ต้อง รับประทานข้าวรับประทานอาหาร ใช่ไหมครับ ครับอันนี้เป็นธนาคารครับธนาคารกรุงเทพก็จะมีกับข้าวขาย ครับผม ครับน่าถ่ายครับน่าถ่ายให้ชมว่ามันน่ากินครับ กับข้าวก็น่ากิน ครับผม มีหลายอย่างเลยก็จะเป็นแกงที่เขาทำใส่ถาด ครับ คนก็เยอะช่วงนี้อาจจะน้อยหน่อยเย็นอีกสักหน่อยครับคนเดินทางมาถึงกลับมาถึง ก็จะเยอะ ครับผมให้เพื่อนๆได้รับชม ครับ รับชมการฝั่งโน้นก็เป็นบิ๊กซีครับฝั่งทางโน้น ครับผม พอดีข้ามมาฝั่งนี้มาทำธุระ ครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับทุกคน โอเค เพื่อนๆได้รับชมกันไปด้วยกันช่วงเย็นวิถีชีวิต วิถีคนกรุง เลิกงานพักอาศัย ที่หอที่พัก ที่อพาร์ตเมนต์คอนโด ครับไม่ได้ทำกับข้าวก็ต้องซื้อกับข้าวทาน ครับผม หรือว่าอยู่คนเดียวไม่มีคู่อย่างเงี้ย จะทำก็เปลืองไฟก็ไม่คุ้ม ก็ต้องซื้อทานครับผม ผลไม้เขาก็มีเยอะ ครับมากมายหลายอย่าง ครับผมโอเคผมก็จะกลับมาจะกลับแล้ว ครับก็พอดีซื้อกับข้าวมาละ ซื้อกับข้าวมาเรียบร้อยแล้ว เนี่ยกับข้าวของเราผลไม้ก็มี ครับซื้อผลไม้มะม่วงไปฝากพวกเด็กๆมัน ครับเด็กๆลูกๆที่บ้านชอบกินมะม่วงพอดีเจอมะม่วงถูกใจก็เลยจัดซะเลย ครับผม ครับ ข้างหน้านี่ก็เป็นแยกนะครับสามแยกบิ๊กซีบิ๊กซีรามคำแหงบิ๊กซีหัวหมาก ครับผม เห็นไหมครับทุกคน ข้าวมีเยอะเลยครับ ข้าวของเครื่องใช้ที่เขาขาย ร้านเลินก็มีครบทุกอย่าง ครับเสียงนกหวีดจราจร ของห้างเขาเป่ารถเข้าออก ครับผมใจกงใจกรอกร้านทำกุญแจ ใจกรอกก็มีครบทุกอย่าง นะครับโอเคเดี๋ยวก็จะข้ามสะพานไปฝั่งโน้น สะพานแล้วครับ ครับผม ผมก็ขอจบคลิป ไว้ตรงแยก ทางขึ้นสะพาน ครับผมโอเคครับ สวัสดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ